นี่จะมารีวิวเครื่องเล็มหญ้าไร้สายแบตเตอรี่นะครับ นี่จะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับก็ 450 วัตต์นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นใบตัดนะครับ ใบตัดแบบพลาสติก 5 ใบนะครับ อยู่ในตัวเครื่อง 1 ใบก็จะเป็น 5 ใบนะครับ และก็ใบตัดแบบเหล็กนะครับ แบบตรง 1 ใบ แล้วก็แบบ วงกลมวงเดือน ตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้เล็กๆได้ 1 ใบนะครับ แล้วก็ชุดประแก หกเหลี่ยม แล้วก็ชุดบล็อกเปลี่ยนใบมีดนะครับ จะเป็นแบตลิเธียม 12 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือแล้วก็ สายชาร์จนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมา รีวิวทดสอบการใช้งานนะครับ ตัวแรกจะเป็นใบพลาสติกนะครับ ครับผม ให้มาใบพลาสติกก็ตัดหญ้าตัดวัชพืช เล็กๆได้นะครับ เสียงเงียบมากนะครับ หนักเบานะครับ เลื่อนสไลด์ได้ มีด้ามจับกับชัดนะครับ เลื่อนสั้นเลื่อนยาวได้ตามสรีระการใช้งานนะครับ สะดวกสบายนะครับ ปรับองศาได้นะครับ มีเหล็กข้างหน้ากันชนนะครับ กันชนกำแพงขอบมุมนะครับ เหล็ก มาดูวิธีเปลี่ยนใบมีดนะครับ ก็จะใช้บล็อก แต่ที่อุปกรณ์มาให้นะครับประแจ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับง่ายๆสำหรับใบพลาสติกลูกค้าอาจจะถามว่าไว้ตัดอะไรตัดหญ้าอ่อนๆนะครับหญ้าปลูก หญ้าญี่ปุ่นน้อยมาเลเซียนะครับวัชพืชเล็กๆแต่ถ้าเป็นใบกลมก็ ตัดหญ้าได้เกือบทุกชนิดนะครับหญ้าแข็งหญ้าต้นใหญ่ก็ได้หญ้าอ่อนก็ได้นะครับ ทีนี้จะเป็นแบบใบตรงนะครับ ตอนนี้ถ้ามีรอยบิ่นก็สามารถใช้ รับคมได้นะครับ จับตรงนี้นะครับอันนี้คือเซตนะครับวิธีเปลี่ยนใบนะครับ
ไม่มันมีอย่างนั้นเดินไปตรงไหน
รีวิวเครื่องเล็มหญ้าแบตเตอรี่ไร้สาย 12 โวลต์นะครับ อันนี้จะเป็นใบเปลี่ยนใบเป็นแบบ ใบเหล็กแล้วนะครับ ทดสอบดูนะครับ เสียงเงียบมากเลยนะครับ เสียงเงียบนะครับ จะตัดได้เรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นวัชพืชหรือหญ้าต้นใหญ่ๆนะครับ รีวิวเครื่องเล็มหญ้าไร้สายแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนใบมาใช้เป็นใบแบบ ใบเหล็กวงเดือนนะครับ 4 นิ้ว 40 ฟันนะครับสำหรับตัดหญ้าทั่วไปหรือหญ้าต้นใหญ่หรือว่าเป็นวัชพืชหรือกิ่งไม้เล็กๆนะครับ ทดสอบนะครับ อย่างเยี่ยมนะ
โอ้ยไม่เหลือ ยอด โอ้ยกำลังรอบไปต้อง1,800เนี่ย ได้ครับตามบ้านได้อะ เซนเตอร์นี่ ต้นอ่อนๆตัดได้เยอะ ตัดต้น
รีวิวเครื่องเล็มหญ้าแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ
ไม่แกว่งแกว่ง
ที่ใช้
ใบแกว่งไงไม่รู้
ใบมีดนะครับ เป็นวงเดือน 4 นิ้ว 40 ฟันนะครับ ตัดหญ้าต้นใหญ่ๆหรือวัชพืชได้นะครับ อันนี้ก็ตัด
ใช่
รีวิวตัดกระถินนะครับ วัชพืชต้นไม้นะครับ เล็กๆน้ำหนักเบานะครับ
รอบมันเยอะต้อง 1,800นะ
สบาย
เพราะได้เลยครับ
เสียงเงียบเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ได้ธรรมดา ตามบ้านจัดสรรไม่ได้ สวยงาม ตามท้องเรื่อง